วันนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีและนายถาวรเสนเนียมประธานพรรคไทยภักดีและคณะผู้บริหารพรรคไทยภักดีได้เดินทางไปแสดงความยินดีงานครบรอบ 46 ปีมติชน
การที่สื่อดำรงอยู่ได้ ภายใต้อุดมการณ์ที่มั่นคง สะท้อนภาพสังคมด้วยกระจกที่ไม่มัวเลย และมีความกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะ ผมคิดว่า มติชน เป็นหนังสือพิมพ์เป็นสื่อที่ผมให้การยอมรับสูงสุด ค่ายหนึ่ง และก็เกือบจะเรียกว่าทุกปีผมมาแสดงความยินดีและก็ไม่บ่อยนักที่จะผมไปทุกๆค่าย ที่ไปมาที่ไปบ่อยที่สุดก็คือมติชน ดังนั้นเมื่อเราชื่นชมกับ สื่อมติชนก็ขออวยพรให้ท่านรักษาความ เป็นสื่อที่มีคุณภาพพี่น้องประชาชนบริโภคข้อมูลข่าวสารแล้วได้ประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนขอให้มีความยั่งยืนตลอดไปครับ
ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 46 นะฮะผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์นะฮะ การที่ดำรงมาถึง 45-46 ปีไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่ามติชนอยู่บนพื้นฐานที่ประชาชนให้การสนับสนุนให้การต้อนรับ และผมเชื่อว่าจุดเสน่ห์ของมติชนก็คือการนำเสนอ ที่หลากหลายทุกมิติและทุกๆฝ่าย ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการจากสื่อมวลชน ดังนั้น ร่วมแสดงความยินดีครับกับเส้นทางที่เดินมาแบบถูกทางและให้กำลังใจกับการทำหน้าที่ของมติชนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆของพวกเราไทยภักดี